ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยรักมวยชอบนะครับมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่13นะครับกันยายนพุทธศักราช2563นะครับก่อนที่จะให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากมวยหูไว้ด้วยครับมวยหูเอคนรักมวยไทยครับภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องครับมีตัวตนจริงทำงานจริงแน่นอนนะครับเพียงเดือนละ700บาท2เดือน 1,000 บาทนะครับ VIP ถือเครื่องเข้าเวที 1,200 บาทนะครับทดลองฟังอาทิตย์ละ300บาทนะครับลายเสียงเดือนละ300บาทนะครับ สนใจก็โทรมาสมัครกันได้ครับที่ 0821292962 0821292962 หรือ 0625284737 ครับ 0625284737 นะครับสมาชิกนะ ก็ฝากผู้สนับสนุนหลักไว้ด้วยนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับไทเกอร์24ครับเว็บนี้มาตรฐานการเงินมั่นคงครับปลอดภัยถอนไวภายใน5นาทีครับการันตีโดยผมครับมวยหูเอคนรักมวยไทยตอนนี้เลทก็เปิดแล้วครับสำหรับเลทช่อง7สีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกพร้อมกับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยเป็นเลยนะครับ ก็ก่อนจะฟังทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำหน้าที่ต่อไปนะครับสมาชิก มาดูคู่ที่1ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่20ครับแดงเป็นฉลามเสือนายกเอท่าสาลาครับหรือเจ้าฉลามขาวอบต.สาโรจน์นะครับ พบกับบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัด120 ปอนด์นะครับบัลลังก์ทรัพย์นี่ชื่อเดิมก็เจ้าลูกกอกน้อยต่ออิทธิพล ตัวเดียวกันนะครับนะ ฉลามเสือนะครับ ล่าสุดต่อยไว้ก็มี แพ้คะแนนบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพที่ช่อง7สีแล้วก็มาชนะคะแนนสาวขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือ ที่ช่อง7สีวันนั้นชนะไป2-1เสียงครับสมาชิกนะวันนั้นนี่เฉียดเฉียนกันเลยแหละต่อยมวยรอบนะครับ ส่วนบัลลังก์ทรัพย์ล่าสุดต่อยไว้ชนะนอกนพเก้าจิตเมืองนนท์ที่กำแพงเพชรครับชนะคะแนนฉลามเสือนายกเอท่าสาราที่ช่อง7สี แล้วก็แพ้นอกยก3ครับ เจ้าซันแบ็กบูมเด็กเซียน ที่ช่อง7สีนะครับสมาชิก มวยคู่นี้เลยเปิดไปที่เจ้าฉลามเสือครับเจ้าฉลามเสือ 5-4 นะครับเลทเปิดตอนนี้นะครับเปิดที่เจ้าฉลามเสือ 5-4 ฉลามเสือเป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะสมาชิกนะ เป็นมวยเข่าครับเปิดเกมครับเป็นมวยเข่าครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันครับกล้าแหลกกล้าชนกล้าสวนปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในนี่ใช้ได้เลยนะครับนะประเภทปอดใหญ่ปลายแรงนะครับนะจิตหัวใจใช้ได้ ส่วนบัลลังก์ทรัพย์ครับ เป็นมวยจังหวัดอุดรนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสอสละชีพครับ มวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมมวย IQ มวยสมองมวยนี่ดีครับวงในมีลูก ไล่ข้อไล่แขนกดแขนคาไว้นะครับสำหรับเจ้า บัลลังก์ทรัพย์นะครับสมาชิกนะ มวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับวันนั้นนี่ โอ้โห3ยกนี่เจ้าฉลามเสือนี่เป็นต่อประมาณ 2-1 3-1 อ่ะ ยก4นี่มาออกทะเลอ่ะมายืนให้เจ้าบัลลังก์ทรัพย์เตะเป็นมวยทรงที่ว่าเจ้าฉลามเสือนี่ทรง แพ้มวยซ้ายยืนให้เตะเล่นเลยครับสมาชิก ยก4นี่เจ้าบัลลังก์ทรัพย์นี่ล่อเป้าอ่ะเตะล่อเป้าเลยยก5ขึ้นมาก็ชนะขาดไปเลยนะครับสมาชิกวันนี้กลับมารีแมตช์กันอีกครั้งนะครับเลทเปิดฉลามเสือ 5-4 ผมยังชอบไปที่เจ้าบัลลังก์ทรัพย์ครับจังหวะฝีมือมวย IQ มวยสมองมวยยังดีกว่าครับเป็นมวยซ้ายด้วยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยอาวุธหลากหลายครับสำหรับเจ้าบัลลังก์ทรัพย์นะ วันนั้นก็เจอซันแบ็กเข้าไปก็โอ้โห ไม่ไหวอะวันนั้นไม่ไหว ไปโดนศอกนับก่อนแล้วก็ โดนศอกโดนหมัดผมก็จำไม่ได้นะครับก่อนหน้าที่จะโดนน็อกนะ ก็พลาดเลยนะครับตอนนั้นเสมอไหนเสมอกันนะหน้าเสือตัวเงินดีด้วยนะครับสำหรับ เจ้าบัลลังก์ทรัพย์ผมออกไปที่บัลลังก์ทรัพย์สสลาชีพนะครับคู่ที่1นะครับผมดูฝีมือมวย IQ มวยสมองมวยดีกว่าครับสมาชิก คู่ที่2ครับแดงเป็นศักดิ์เล็ก เกียรติเพชรเดชะ พบกับเจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับหรือเจ้า เพชรธวัฒน์พุ่มพันม่วงนะครับ มวยคู่นี้ชกกันพิกัด115 ปอนด์นะครับศักดิ์เล็กนี่ล่าสุดต่อยไว้ก็มี แพ้คะแนนยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ที่ช่อง7สีนะครับวันนั้นชิงแชมป์108 ปอนด์นะครับ ของช่อง7สีนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชร น้ำงามเกียรติพันธมิตรที่ราชดำเนินนะครับ ส่วนหยกคีรีล่าสุดต่อยไว้ครับชนะคะแนนเพชรดำสิทธิ์ครูไทยครับที่ช่อง7สีแล้วก็มาชนะคะแนนมเหสวนเอกเมืองนนท์ ที่ลุมพินี เลขคู่นี้เปิดไปที่ศักดิ์เล็ก 5-4 นะครับเปิดแดง 5-4 สมาชิก ศักดิ์เล็กเป็นมวยเข่าอาชีพครับเป็นมวยเข่า ประเภทเข่าก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีหัวจิตหัวใจดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรง ส่วนโยคีรีครับ ก็เจ้านี่หมอนี่ก็เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยทรงคล้ายๆกันประเภทเตะหนักต่อยแรงครับเดินปั้มรัดฟัดตีหัวจิตหัวใจดีแล้วก็ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมซ้อมดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าหยกคีรีนะครับสมาชิกนะ อยู่กับป๋านกน้อยทีเอ็นมวยไทยครับค่ายมวยค่ายนี้ที่ทางทีมงานพวกผมนี่นับถือมากๆนะครับสมาชิก มวยคู่นี้ชกบรรยากาศ115 ปอนด์นะครับเลทเปิดไปที่ศักดิ์เล็ก 5-4 ผมดูไม่น่าต่อเลยครับ เพราะว่าเวทนี้น้ำหนักนี้เนี่ย โยคีรีมันจะดีกว่าครับโยคีรีก็ต่อยอยู่ประมาณนี้ครับ114 115นะครับส่วนศักดิ์เล็กนี่พองขึ้นมาครับต่อย111ครับสูงสุดนะสมาชิกนะปกติก็ต่อยอยู่106 108อ่ะสำหรับเจ้าศักดิ์เล็กนะสมาชิกนะวันนี้เล็กกว่าครับ บทเบียดเสียดสีไปแล้วทีต่อทีโดนต่อโดนผมยังมองดูว่าเจ้าหยกคีรีดูดีกว่าครับสมาชิก ชอบไปที่หยกคีรีนะครับคู่ที่2มาดูคู่ที่3ครับแดงเป็นเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับหรือเจ้าเหนือธรณีเดียเกียรติเพชรครับ พบกับ10แสนเครื่องควอเทอร์โบชาร์ครับ หรือเจ้า10แสนสอแสนแก้วนะครับ มวยคู่นี้ชกกันพิกัด134 ปอนด์นะครับ ล่าสุดเหนือธรณีต่อยไว้นะครับ ชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสอพาลาดนะครับที่หมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนน2คมมังกรกระยนที่จังหวัดนนทบุรี10แสนล่าสุดต่อยไว้ครับแพ้คะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัยที่ลุมพินีแพ้ คะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัยที่ลุมพิที่เวทีหัวหมากนะครับ รอบที่2เลทคู่นี้เปิดเจ้าแบทแมน 5-3 หรือเจ้าเหนือธรณี 5-3 เหนือธรณีนะครับ เป็นมวยจากจังหวัดอุบลครับซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทยนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมมวยไอคิวมวยสมองมวยดีเก๋าเก่าเกมนะครับศอกคมอะวงในก็มีลูกขวางหน้าค้ำแทงนะครับ ส่วน10แสนครับเป็นมวยจากจังหวัดสกลนะครับ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเป็นมวยประเภทเข่าในบูดุดันนะครับเตะหนักต่อยแรงประเภทหนักแรงทุกลูกเนี่ยความหนักความแรงเนี่ย เจ้า10แสนจะดีกว่าประเภทเข่าในนะวงในมีลูกปั๊มรัดฟัดตีหัวจิตหัวใจดีครับแต่ว่าหลังๆนี่โห สองไฟหลังนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเลทเปิดแบทแมน 5-3 นะครับแล้วก็ ต่อยที่ช่อง7ด้วยเป็น พูดง่ายๆต่อยกับมวยเจ้าบ้านอย่างเจ้าเหนือธรณีครับ ถอยยังไงก็ชนะนะครับสมาชิกต่อยยังไงก็ชนะแพ้น้อยคือชนะผมมองไปที่เหนือธรณีเข้าก่อนได้เปรียบสมาชิกเลท 5-3 ก็ดูหน้าต่อนะครับยังไงก็ซื้อขายบางทุนสองกลางได้แน่นอนนะครับสำหรับมวยคู่นี้สมาชิกผมบอกไปที่เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับเล่นมวยคนจัดไว้ก่อนสมาชิกนะ เล่นแล้วไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับเล่นแล้วไม่เสียใจว่ามีราคาเนี่ยให้เราขยับขยายแต่งตัวบางทุนกินสองข้างได้แน่นอนครับสมาชิก มาดูคู่เอกครับแดงนี่เป็นเจ้าฉลามพลันชัยนะครับหรือเจ้าฉลามขาว เกียรติ เฉลิมภพนะครับ พบกับวิวเพชรโกศลนะครับหรือเจ้าน้องชื่อเดิมก็เจ้าน้องวิวสอพระพานารายนะครับพิกัด127 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ ฉลามล่าสุดต่อยไว้ชนะคะแนนช่อฟ้าทอเสียงเทียนน้อยที่จังหวัดภูเก็ตครับ แล้วก็มาชนะคะแนนวิวเพชรโกศลที่ลุมพินีวันนั้นชิงแชมป์ ลุมพินีนะครับ รุ่น126 ปอนด์น่ะ ส่วนวิวเพชรโกศลล่าสุดต่อยไว้ชนะคะแนนเพชรลุ่งศิษย์นายกไก่8 ริ้วที่จังหวัดปราจีนครับชนะคะแนนกล้าศึกเพชรจินดาที่หมอชิดแพ้คะแนนฉลามพลันชัยครับที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนนคมประตักชินบีมวยไทยที่ หมอชิด เลขคู่นี้ เปิดไปที่ฉลาม 5-4 เลขเปิดไปที่แดง 5-4 นะครับฉลามนะครับ ฉลามครับ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับเดินเปิดเกมเดินชวนทะเลาะไม่หยุดนะครับเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีหัวจิตหัวใจดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธนี่หลากหลายนะครับนะแต่ว่าเดิมๆก็เป็นมวยเข่าเป็นมวยเข่าล้วนๆเลย ประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับสมาชิก ส่วนวิวครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับจังหวะดักเตะดักเสียบดักแทงครับวงในมีลูกขวางหน้าค้ำแทงนะครับปลายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวใจดี กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยเนี่ย คู่นี้นี่ถามว่าใครเจอมวยดีๆมาเยอะกว่านะครับผมว่าฉลามพลันชัยนะครับต่อยมาก่อนนะครับเอาไปกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดีกว่าแล้วก็เคยชกกันมาแล้ววันนั้น3 ยกนี่คู่ขี้สูสีครับยก4มานี่วิวนี่แพ้ความแข็งแกร่งแพ้ความแข็งแรงของเจ้าฉลามพลันชัยอ่ะได้ใหญ่ด้วยครับ วงในก็ไม่รู้ขวางค้ำแทงขวางค้ำแทงนะครับเดินปั้มรัดฟัดตีนะใหญ่กว่าด้วยครับผมออกไปที่ฉลามพลันชัยครับเข้าก่อนได้เปรียบแน่นอนนะครับสมาชิกประเภท หัวใจใหญ่กูตับอยู่แล้วตัวนี้ครับแล้วค่ายพลันชัยด้วยนะครับ ค่ายพลันชัยด้วยนะครับสมาชิกวันนี้อาทิตย์นี้นะครับ หน้าเสือตัวเงินดีมากนะครับแต่ว่า ยังไงก็ชอบไปที่ฉลามครับทวนกันอีกรอบครับ มวยชอบตัวที่หนึ่งผมออกไปที่บัลลังก์ทรัพย์สอสลาชีพทำไมผมถึงชอบครับ ผมดูจังหวะฝีมือมวย IQ มวยสมองมวยดูดีกว่าครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องกว่าแล้วก็เคยชนะมานะครับ ดูหน้าลงทุนลองไปที่บัลลังก์ทรัพย์สอสลาชีพนะครับมวยคู่นี้ครับ คู่ที่2ครับผมออกไปที่โยคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับข้อหลักๆเลยครับทำไมผมถึงชอบนะครับเวทนี้น้ำหนักนี้นะครับทีต่อทีโดนต่อโดนนะครับ ปะทะบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วนะครับนะ ปะทะกันบทเบียดเสียดสีไปแล้วนะครับ ผมดูไปปลายยกคีรีความแข็งแกร่งความแข็งแรงดีกว่าครับสมาชิกคู่ที่3ผมออกไปที่เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับทำไมผมถึงชอบเหนือธรณีครับหน้าเสือตัวเงินทีมงานคนจัดสมาชิกเล่นไปเถอะครับเข้ากอดได้เปรียบอยู่แล้วนะครับสมาชิกคู่ที่4ผมออกไปที่ฉลามพลันชัยครับ เคยชนะมานะครับเคยชนะมา เจ้าฉลามนี่เคยชนะมาครั้งหนึ่งผมดูว่าดูดีกว่าประเภทจังหวะฝีมือมวย ปลายความแข็งแกร่งความแข็งแรงเข่าในฉลามดูดีกว่านะครับ ที่เด็ด2ตัวครับที่เด็ด2ตัวผมออกไปที่เจ้า บัลลังก์ทรัพย์สอสลาชีพครับ กับโยคีรีทีเอ็นมวยไทยครับวันนี้ชอบมวยเล็กครับ บัลลังก์ทรัพย์โยคีรีครับมวยรักมวยชอบ2ตัวนะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากมวยหูไว้ด้วยมวยหูเอคนรักมวยไทยครับภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องมีตัวตนจริงทำงานจริงแน่นอนนะครับสมาชิก เพียงเดือนละ700 บาทนะครับ2 เดือน 1,000 บาทครับ VIP ถือเครื่องเข้าเวที 1,200 บาทนะครับ ทดลองฟังอาทิตย์ละ 300 บาทครับรายเสียงเดือนละ 300 บาทนะครับ มีดีที่ในสายครับต้องมวยหูเอคนรักมวยไทยครับโทรมาเลยครับ 0625284737 0625284737 หรือ 0821292962 0821292962 ครับฝากผู้สนับสนุนหลัก ไว้ด้วยนะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะไทเกอร์24ครับไทเกอร์24เว็บนี้มาตรฐานการเงินมั่นคงครับ ปลอดภัยถอนไวภายใน 5 นาทีครับการันตีที่ผมครับมวยหูเอคนรักมวยไทยครับก็ ก่อนจากกันขอฝากสมาชิกกด subscribe นะครับกดถูกใจกดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับช่องมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ